มาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่ บ๊อบบี้ Channel มี สอง ช่องทางการติดตามรับชม บ๊อบบี้ Channel YouTube บ๊อบบี้ Channel Fanpage ครับ
มารับชมผลการแข่งขันไทยลีก สองพันยี่สิบ ประจำนัดที่ หก กันครับ คู่แรก บี อี ซี เทโรศาสนะเปิดบ้านพบกับราชบุรี เอฟ ซี เจ้ากันไป หนึ่งหนึ่ง คู่ที่สอง การท่าเรือ เอฟ ซี เปิดบ้านพบกับบางกอกกล๊าส พ่ายให้กับบางกอกกล๊าสไป ศูนย์หนึ่ง คู่ที่สาม แบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ชนะสุพรรณบุรี เอฟ ซี ไป สองหนึ่ง ครับ คู่ที่สี่ ตราดเปิดบ้านพบกับสุโขทัยพ่ายสุโขทัยไป ศูนย์หนึ่ง คู่ที่หก เมืองทองเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้ เจ้ากันไป ศูนย์ศูนย์ คู่ที่หก ประจวบเปิดบ้านพบกับชลบุรี ชนะชลบุรีไป หนึ่งศูนย์ คู่ที่เจ็ด นครราชสีมาเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดพ่ายให้กับเชียงรายไป ศูนย์สี่ อัปเดตตารางคะแนนไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดล่าสุด อันดับที่หนึ่ง แบงคอกยูไนเต็ด แข่ง ห้า นัด ชนะ ห้า สิบห้า แต้ม อันดับสอง บางกอกกล๊าส แข่ง ห้า นัด ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง สิบสาม แต้ม อันดับสาม ราชบุรี เอฟ ซี แข่ง ห้า ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง สิบสาม แต้ม อันดับสี่ สุโขทัย แข่ง หก ชนะ สี่ แพ้ สอง สิบสอง แต้ม อันดับห้า เชียงรายยูไนเต็ด แข่ง หก ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง สิบเอ็ด แต้ม อันดับหก การท่าเรือ เอฟ ซี แข่ง ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง สิบ แต้ม อันดับเจ็ด สุพรรณบุรี เอฟ ซี แข่ง หก นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง สิบ แต้ม อันดับแปด บี อี ซี เทโรศาสนะ แข่ง ห้า นัด ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง สิบ แต้มครับ อันดับเก้า ชลบุรีแข่ง หก นัด ชนะ สาม แพ้ สาม เก้า แต้ม อันดับสิบ เมืองทองแข่ง หก นัด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม เจ็ด แต้ม อันดับสิบเอ็ด สมุทรปราการซิตี้ แข่ง หก นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม ห้า แต้ม อันดับสิบสอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แข่ง สี่ นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง สี่ แต้ม อันดับสิบสาม ประจวบ แข่ง หก นัด ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ สี่ แต้ม อันดับสิบสี่ นครราชสีมา แข่ง หก นัด ชนะ หนึ่ง แพ้ ห้า สาม แต้ม อันดับสิบห้า ระยอง แข่ง ห้า นัด แพ้ ห้า นัด ศูนย์ แต้ม อันดับสิบหก ตราด แข่ง หก นัด แพ้ หก นัด ศูนย์ แต้มครับ